ตอนนี้เราจะมาเก็บช่วงขวัญนะคะ ขวัญพี่ลูกค้าจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวและแต่ว่าความบางเขาจะอยู่ใต้ขวัญนิดนึง ช่างเจี๊ยบจะเก็บกลับไปถึงตรงนี้นะคะ กว้างกลมๆประมาณนี้ เป็นไรผมเนาะทุกคนเนี่ย กว้างมาถึงตรงนี้นะคะ ที่ช่างเจี๊ยบต้องเก็บ นี่กว้างมา ด้านข้างนี้ โอเค คือเก็บต่อนะคะ เพราะว่าช่วงข้างหน้านั้นทำมาเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ด้านหลังตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ช่างเจี๊ยบก็ได้สักไรผมนะคะ ปิดช่วงขวัญตรงนี้นะ อันนี้เป็นงานสักลูกค้าผู้หญิงนะคะ ซึ่งเห็นข้างใน คือแบบไม่เห็นแล้ว ช่วงขวัญตรงนี้ช่างเจี๊ยบปิดเป็นขวัญ แต่ช่างเจี๊ยบเปิดให้ดูนะ เนี่ยค่ะ เป็นลายขวัญแบบ วนสวยๆ เพราะพี่เขาบอกว่าปกติถ้าแสกข้างก็คือจะเห็นตรงกลางตรงนี้มีความขาว ซึ่งเมื่อกี้ช่างเจี๊ยบถ่ายให้ดูแล้วแหละว่าระหว่างช่วงตรงนี้ค่ะ เขาจะขาวนะคะ ช่างเจี๊ยบเก็บรายละเอียดข้างในเห็นเป็นเส้นผมนี้ อ่าให้ดู นะคะ เห็นไหมคะ เห็นเหมือนมีผมอยู่ข้างใน เนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ จริงๆพี่เขาแสกกลางมานะ แต่เจี๊ยบอะอยากแสกข้างให้เห็นว่าข้างหลังเวลามันเปิดอะมันมองไม่เห็นแล้วนะคะ ด้านบนเก็บเนียนละเอียดแบบนี้นะคะ จะมีแสงลงขาวๆเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ดูพื้นผิวศีรษะนะคะ จากที่มีความขาวตอนนี้เห็นเหมือนมีผมอ่อนๆขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะ เห็นไหมคะ เนี่ยช่างเจี๊ยบเปิดให้ดู นะคะ เสยกลับมาแบบนี้ก็ได้ ปัดซ้ายปัดขวาได้หมดนะคะ มัดผมรวบผมได้หมดเลย แสกกลางก็ได้นะคะ แสกกลางก็จะเห็นพื้นผิวด้านล่างเป็นแบบนี้นะคะ เห็นสวยแบบนี้ แน่นแบบนี้ติดแน่นอนไม่ต้องมาย้ำสีนะคะ อยู่ไปแบบยาวๆตลอดชีพแล้วกันมาว่างี้แหละ เพราะว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะแบบบอกว่าจะอยู่ได้นานขนาดไหน อยู่ไปตลอดจริงๆค่ะ รอยสักคือการเอาสีลงไปอยู่แทนนะคะ ผิวแล้วก็แล้วก็อยู่ไปแบบนั้นนะคะ คือรอยสักค่ะ ติดแน่นอนเนี่ย เห็นไหมช่างเจี๊ยบเก็บลายผมข้างในเห็นเป็นลายผมจริงๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหม เนี่ยเห็นเป็นลายลายผมแบบ คือแบบเป็นงานที่ต้องตั้งใจแบบอย่างขั้นสูงสุดนะ สี่ชั่วโมงนะมั้งคะวันนี้ไม่น่า น่าจะใช่นะคะ สี่ชั่วโมงเต็มๆนะทุกคน เนี่ยช่างเจี๊ยบนั่งแล้วพี่ลูกค้าแบบ เก่งมากแบบนิ่งสุดๆเนาะ เพราะว่าพี่ลูกค้าผ่าน เอ่อ การทำ เป็นอะไรนะฝังสีมาแล้ว ใช่ สองครั้ง แต่ก็สีไม่ค่อยติดเลยนะคะ ไม่ ไม่ติดเลยนะคะ ตอนนี้มาเปลี่ยนวิธีเป็นสักเนาะ สองแบบก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ผลออกมาไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ไม่ต้องมาย้ำสีแล้วก็ติดไปตลอดเลยนะคะ สองสามปีก็อยู่งี้ ห้าปีสิบปีอยู่ไปจนนู่นแหละ ตลอดชีพแล้วกัน โอเค หันดูข้างหลังเดี๋ยวช่างจะเปิดอีกทีนึง ให้ดูว่า พอเวลาถึงผมแหวกอย่างนี้ก็ยังเห็น เห็นแน่นสวยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวช่างเจี๊ยบให้ดูนะ เห็นแน่นสวยหมดทุกจุดนะคะ โอเคค่ะ